WWE กำลังมองหาตัวแทนของ Rey Mysterio ว่าแต่เขาคนนั้นจะเป็นใคร คลิปนี้เรื่องมวยปล้ำ Wrestory มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับผมโดมวยเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเราจะพูดถึงการหาตัวแทนของ Rey Mysterio ใน WWE นะครับ ซึ่งก็ถือว่าตอนนี้ดูจะมีความจริงจังและก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับในส่วนตรงนี้เนาะด้วยความที่เรอายุมากขึ้นอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ต้องหาตัวแทนได้แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับ WWE เนี่ยก็ถือเป็นเรื่องสำคัญในการตีตลาดฝั่งลาตินอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวก็ว่ากันว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรคิดว่าใครเนี่ยจะเป็นตัวแทนของ Rey Mysterio ใครกันที่เหมาะสมกับตำแหน่งตรงนี้ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับ แล้วก็ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ด้วยนะครับนะแน่นอนครับว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับ Rey Mysterio เนี่ยก็ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ คือก็ต้องยอมรับว่าเรเนี่ยนะครับเรื่องของอาการบาดเจ็บก็มีอยู่เรื่อยๆ ไหนจะเรื่องของอายุ ตอนนี้เรก็ สี่สิบแปด แล้วนะครับ ก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะแล้วก็เรื่องของอาการบาดเจ็บเนี่ยมันก็ทำให้สไตล์การปล้ำของเขาเนี่ยมันก็ต้องมีการลดหลั่นกันบ้าง หรืออาจจะต้องช้าลงนิดๆหน่อยๆ ไม่สามารถจะไปเร็วเหมือนตอนสมัยก่อนได้แล้ว พูดกันตามตรงว่าอีกไม่นานก็คงจะต้อง retire ด้วยปัญหาเหล่านี้นะครับ คือการมองหาตัวแทนของ Rey Mysterio ในมุมมองของฝั่ง WWE เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ ก็พยายามกันมาตลอดนะครับ คือยังไงเนี่ยก็ยังหาตัวแทนที่มันแบบเรื่องไง ตัวแทนแบบแทนแบบเต็มๆเลยเนี่ยสำหรับการมาแทน Rey Mysterio เนี่ยสรุปแล้วก็ยังหาไม่เจอนะครับ เอาจริง WWE เนี่ยเคยมีการผลักดันนักมวยปล้ำคนหนึ่งนะแบบเต็มที่เต็มเหนียวเลย ก็คืออัลเบโตเดริโอถ้าจำกันได้ ตอนนั้นเนี่ยฝั่งของ WWE เนี่ยก็ถือว่าคำว่าผลักดันแบบเต็มสูบเต็มสูบเท่าที่เป็นไปได้เลยก็คือการให้แชมป์โลกไปตั้งหลายสมัยนะ แต่ว่าด้วยความที่นิสัยของอัลเบโตเดริโอเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะแย่เลยทำให้ไม่ได้รับการต้อนรับในภาพรวมๆนะคือไม่ว่าจะเป็นในการปล้ำกับใน WWE เอง หรือว่าถ้าตอนเนี้ยที่ออกไปปล้ำข้างนอกเนี่ยนะไม่ที่ไม่ได้ปล้ำในใน WWE อีกต่อไปแล้วเนี่ยนะครับแบบว่าสมมติปล้ำเม็กซิโกอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครอยากจะเปิดรับแกเท่าไหร่ ก็คือแย่ขนาดนั้นนะนะเออนะครับ นี่คือตัวที่ WWE เคยจิ้มให้มาแทน Rey Mysterio และมีช่วงเวลาหนึ่งที่ให้ทุกอย่างนะผู้ชนะ Royal Rumble ใช่ไหมแชมป์โลกพูดไปแล้วใช่ไหมอ่าผู้ชนะกระเป๋า Money the Bank นะครับ ให้ทุกอย่างนะแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถจะตอบแทนการผลักดันครั้งนั้นได้ หรืออย่างคนอื่นๆเนี่ยก็น่าเสียดายที่ไม่เคยได้ถึงฝั่งฝันนะอย่างเช่นคาลิสโตอย่างเงี้ยนะคาลิสโตเนี่ย ผมเคยพูดไปแล้วว่าถ้านับจริงๆแล้วเนี่ยฝีมืออะไรเงี้ยมันแทนได้ มันพอจะแทนได้โอเคแหละมันไม่ได้เก่งเท่าเรหรอกแต่ว่า ในภาพรวมๆอ่ะนะครับ เออสามารถจะไปได้หรือว่ายังมีแบบตอนลองแบบ Lucha House Party นู่นเนี่ยแต่ตอนนั้นมันก็แทบจะเป็น jobber ไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นการหาตัวแทนเรเนี่ยก็ยังค่อนข้างที่จะมีความยากลำบากอยู่ภายในตัวเนาะและก็แน่นอนว่ามันก็คงจะไม่ใช่โดมินิกมิสเตริโอลูกชายแน่ๆเพราะว่าโดมินิกเนี่ยก็ฝีมือไม่ถึงอ่า WWE สามารถที่จะหาตัวแทนที่ฝีมือดีกว่านั้นได้นะครับ ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องเรกันก่อนนะครับ ในช่วงสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยในศึก smackdown ในแมตช์สี่เศร้าเนาะที่เป็น Austin Theory Invitational Fatal Four Way ถูกไหมฮะคือถ้าหากชนะเนี่ยจะได้ไปเจอกับ santos escobar ที่ชนะสี่เศร้าเมื่อสัปดาห์ก่อนเพื่อแมตช์หาผู้ได้ชิงอันดับหนึ่งนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็เป็นฝั่งของเรเนี่ยสามารถเอาชนะเชมัสนะครับแคมรอนกรามส์แล้วก็ แอล เอ Knight ไปได้ หลังจากที่เรเนี่ยเกี่ยวคอแคมรอนกรามกดนับสามเนาะ นะครับ ซึ่งเอาจริงเนี่ยเอาขอแวะพูด แอล เอ Knight นิดนึงแล้วกัน แอล เอ Knight เนี่ยเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่าการผลักดัน แอล เอ Knight จะเกิดขึ้นหลังอ่าเรียกไงหลังจากจบ summer slam หนูนี่นั่นอะไรเงี้ยนะซึ่งผมก็ว่า เออก็ก็แล้วแต่ก็แล้วกัน เพราะในมุมผมเนี่ยโอเคแหละอาจจะไปบอกว่าเฮ้ย อะไรล่ะ แอล เอ Knight เนี่ยนะครับถือว่าเป็นคนที่น่าจะเหมาะอ่าน่าจะต้องรอก่อนนู่นนี่นั่นนะนะแต่ความเป็นจริงแล้วเราปฏิเสธความจริงไม่ได้ว่า แอล เอ Knight ก็ถือว่าฮอตมากแล้วก็ควรจะได้รับการผลักดันตอนนี้เดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าตามใจแฟนหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันคือน้ำขึ้นให้รีบตักอะว่าง่ายแต่นั่นแหละเดี๋ยวนี้เขาก็มีธงอยู่แล้วนะครับตามที่บอกเกี่ยวกับการหาตัวแทน Rey Mysterio แล้วก็แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยคนที่ดูจะชัดเจนก็คือการผลักดัน santos escobar ซึ่งเอาจริงในแมตช์เนี่ยเรเนี่ยโดนออสตินเทอรี่มีมาเรียกว่าไง มีมาวุ่นวายด้วยนะครับแต่ว่าฝั่งของอ่า santos escobar ก็เล่นงานออสตินเทอรี่ไปก่อนแล้วก็เรก็หาทางชนะจนได้นะในตอนจบเนาะ นะครับ ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยอ่าเอาจริงในสัปดาห์ล่าสุด santos escobar ก็ถูก book แปลกๆนะก็คือให้ขึ้นปล้ำ กับเตียรี่ด้วยนะก่อนที่จะคือสมมุติว่าคือผมคิดว่าเอสโกบากับเรก็คิดว่าเอสโกบาน่าจะชนะแหละมั้งใช่ไหมคิดว่านะ เออแล้วก็น่าจะเป็นเอสโกบาถ้าถูกผลักดันเลยอาจจะได้แชมป์ก็ได้ ทำนองนี้ นะครับแต่ว่าอยู่ดีอาทิตย์นี้ก็ต้องมาเจอมาเจอออสตินเทอรี่ก่อนก็แอบงงอยู่เหมือนกันแต่ก็นั่นแหละอ่ะก็เดี๋ยวก็ไปว่ากันนะฮะคือตามรายงานเนี่ยก็มีบอกนะจากเดฟเมลเซอร์เนี่ยบอกว่าไอแมตช์ชิงแชมป์ ยู เอส เนี่ยจะไม่ได้เกิดในศึก summer slam นะ หรือก็คงจะเกิดในแบบ smackdown ก่อน summer slam อะไรเงี้ยเพราะถ้านับไทม์ไลน์มันน่าจะพอดีกัน นะครับตามนั้นซึ่งเอาจริงเนี่ยก็มีคนถามเหมือนกันนะว่า santos escobar เนี่ยเก่งหรือเปล่า เออ นั่นก็อาจจะเพราะว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้ติดตามนะซึ่งผมก็ไม่ไม่ไม่แปลกใจเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ย santos escobar เนี่ยไม่ใช่นักมวยปล้ำที่ถอดหน้ากากเนี่ยนะเพิ่งมาถอดหน้ากากจริงๆก็คือที่นี่ นะครับ ก็คือสมัยก่อนเนี่ย santos escobar เนี่ยชื่อว่าเอล ฮิโฮเดลแฟนทาสมา นะครับเป็นหน้ากากลูชาเนี่ยแหละนะแล้วก็ขึ้นปล้ำกับ ซี เอ็ม แอล แอล แล้วก็ Triple R Triple A อ่ะนะครับในเม็กซิโกเนาะก็เป็นตัวแข็งตัวหนึ่งเลยหรือว่าสมัยลูชาอันเดอร์กราวเนี่ยชื่อว่า King Cuerno ก็โชว์ฟอร์มมากๆเลยนะถ้าใครอยากจะติดตามก็สามารถไปย้อนดูฝีมือได้นะครับ เออคือถามว่าจะมาแทนเรได้ไหมสำคัญเลยคือว่า santos escobar แม่งมีอย่างหนึ่งที่แม่งเหนือกว่าสตาร์ลาตินหลายๆคนและไม่แปลกใจเลยว่า Triple H เนี่ยตามจีบมาหลายปีก็คือ โอเคแหละถึงจะเป็นลาตินต่างๆนานาแต่ว่าพูดอังกฤษคล่องคล่องแบบคล่องปรือสบาย นะครับ ต่างจากคนอื่นๆ เพราะงั้นการที่จะถูกผลักดันก่อนหรือได้โอกาสก่อนผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเริ่มมีการขยับขยายมากขึ้นนะฮะสำหรับฝั่งของ WWE เนาะ อย่างแรกเลยคนแรกเลยก็คือทางด้านของ dragon lee เพราะตอนนี้คืออยู่ใน E อยู่แล้วเนาะนะครับ นอกจาก santos escobar ถูกไหม dragon lee เนี่ยนะอย่างอย่างสัปดาห์ล่าสุดเนี่ย นะครับ ก็ดูจะมีเรียกว่าออกมาโผล่จอเออออกมาโผล่จอคืออย่างในถ้าเป็นใน smackdown เลยเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นใน smackdown เลยเนี่ยเขาก็โผล่แบบโชว์ตัวเพราะว่า smackdown ล่าสุดเนี่ยตัว เอ็น เอ็กซ์ ที แม่งเยอะมากนะโผล่มาเฉยเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีดิอ่า digital exclusive เนาะก็คือลง YouTube ลงพวกแพลตฟอร์มดิจิตอลอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นการพูดคุยกันระหว่างอ่า dragon lee แล้วก็ rey mysterio นะครับ ตามนั้นซึ่ง เอาจริงอ่ะ dragon lee ก็ถือเป็นหนึ่งในตัวที่เขา อ่าดึงมานะเพื่อเป็นแบบมาลองลองใช้ดูว่ามันเหมาะอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าคือใน เอ็น เอ็กซ์ ที ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ถูกผลักดันอะไรมากมายขนาดนั้นนะเออแต่ว่าถ้าจะมองเป็นหนึ่งในตัวแทนผมว่าก็ก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกันเขาก็คงจะลอง test test ดูว่ามันเหมาะมันอะไรยังไงหรือเปล่าคืออย่างสไตล์อาจจะไม่ได้ไม่ได้ตรงเพงนะถึงแม้ว่ามันจะใส่หน้ากากเหมือนกันก็เถอะนะแต่ว่า มันก็ยังเป็นตัวที่น่าสนใจอยู่นะครับคืออย่างคุยกันมันก็เรื่องให้เกียรติกันเหมือนเหมือนตอนต้นปีแหละที่ santos escobar มันให้มันเอาหน้ากากมาแลกกับเลนะให้เกียรติกันแบบตามสไตล์ลูชาอะไรอย่างนี้ ประมาณนั้น ซึ่ง dragon lee ก็มาคุยมาคุยเรื่องโดมินิกอะไรอย่างนี้ คือทำนองนั้นก็ว่ากันไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแชมป์ North American ก็เป็นในเรื่อง เอ็น เอ็กซ์ ที เพิ่มเติมไปว่าไปนะครับทีเนี้ยมันก็จะมีคนนอกด้วย นะครับ คนนอกก็คือว่าคนที่ WWE เนี่ยยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาเข้าสู่สมาคม ตอนนี้ดูเหมือนว่าฝั่งของ WWE เนี่ยกำลังรุกหนักมากในการพยายามคว้าตัว rush ที่ตอนนี้อยู่กับ เอ อี ดับเบิลยู นะครับ ตามรายงานเนี่ยเช่นการของ Dave Meltzer จาก Wrestling Observer เนี่ยบอกว่า WWE เนี่ยนะครับสนใจในการดึงตัวดาวดังของ เอ อี ดับเบิลยู อย่าง rush มานะครับ ซึ่งฝั่งของ WWE เนี่ยต้องการเป็นอย่างมากขณะเดียวกันฝั่งของ เอ อี ดับเบิลยู เนี่ยก็ต้องการจะเก็บ rush เอาไว้ เพราะผมเชื่อว่าคือถ้าใครได้ดูฝั่งของ เอ อี ดับเบิลยู เนี่ยก็จะรู้นะครับว่า เอ อี ดับเบิลยู เนี่ยก็พยายามผลักดัน rush อยู่เหมือนกันตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้ว นะครับ แต่พอดีว่าพอหลังจากช่วงข่าวที่บอกว่า rush ใกล้จะหมดสัญญาอะไรเงี้ยก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มผลักดันเบาลงหรืออาจจะแบบอาจจะเกี่ยวกับเรื่องที่เขาไปปล้ำที่เม็กซิโกด้วยอะไรเงี้ยนะประมาณนั้น นะครับ ซึ่งเมลเซอร์รายงานว่าอย่างแรกที่ชัดเจนเลยว่าข้อเสนอของฝั่ง เอ อี ดับเบิลยู เนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่า WWE จะดึง rush มาแล้วให้เข้า เอ็น เอ็กซ์ ที ก่อน สมมติ นะครับ ข้อเสนอ เอ อี ดับเบิลยู เนี่ยมันจะใหญ่กว่าแน่นอน เพราะว่าใน เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ยมีแค่คนเดียวที่ได้ตังค์จะได้ตังค์เยอะ จริงๆเนี่ยก็จะคือทางด้านของเกเบรียลสตีฟสัน ที่เป็นโอลิมปิกใช่ไหมเออ คนเดียว นะครับที่เขาให้ตังค์เยอะมากแต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยไม่มีใครได้ตังค์เยอะขนาดนั้นเท่ากับข้อเสนอที่ เอ อี ดับเบิลยู ยื่นให้ rush ในการต่อสัญญารอบนี้ นะครับแต่ถ้าสมมติว่า WWE เนี่ยจะยื่นข้อเสนอแบบจริงจังมากเลยก็คือยื่นข้อเสนอระดับ Main Roster เนี่ยก็อาจจะมีโอกาส ในการเอาชนะดีลตรงนี้ก็ได้ นี่ก็คือหนึ่งในตัวแทนที่ฝั่งของ WWE ค่อนข้างจะจริงจังนะที่จะเอาเข้ามาเพื่อเป็นสตาร์ลาตินต่อไปก็เดี๋ยวก็ติดตามกันครับว่าจะเป็นหนึ่งในสามคนนี้หรือเปล่าที่จะเป็นตัวแทนของ Rey Mysterio Santos Escobar dragon lee หรือ rush เนี่ย WWE จะดึงเข้ามาร่วมทัพได้หรือเปล่าก็ต้องติดตามกันต่อนะครับคิดเห็นอย่างไรคิดว่าสามคนนี้เหมาะสมหรือเปล่าคนใดคนหนึ่งหรือว่าคิดว่าคนไหนคนอื่นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้โดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ